สองหนึ่งเลย
ต้องเปิดเพลงด้วยไหมอ่ะ
ไม่
เปิด
เย้ เย้ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ฝากของแพงนะเนี่ยจงรู้ไว้เลยว่ามิติสวรรค์เนี่ยคือโคตรโคตร the best เลยคลาสนี่คือไพศาลมากเนาะการที่คุณได้อยู่ในท่ามกลางมิติสวรรค์เนี่ยในชีวิตจริงนี่มันมหาศาลมากเนาะแล้วมีเคล็ดลับมีของแพงแจกอยู่ในคลาสนะลูกก็ไปติดตามมาได้นะแต่วันนี้ฝากของแพงนะจงอยู่ใน flow บนให้นานมากพอนะจนคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับความมหัศจรรย์แพงมากเย้ วู้
ใครอยากมาลิ้มรสไงงานวันเกิดงานวันเกิด
ไหนมาพูดสิมาพูดแล้วเออ
วันเกิด
เมื่อกี้เป็นไงสนุกไหม
เย้ สนุกมา
โอ้เป็นอะไรที่ฟินมากมี
ก
moment มหัศจรรย์มาอีกแล้วอ่ะ
เย้
น่ารักมากเลยอ่ะเป็นอะไรที่ the best
นี่ขนาด เออ ยังไม่ยังไม่วันงานนะ ถ้าวันงานจะขนาดไหน
เย
พวกเราซ้อมมิ้ติสวรรค์กันเรียบร้อย
ใครอยากลองลิ้มรสมิติสวรรค์ว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ไป ยีบประจองบัตรนะจ๊ะวันที่สิบสี่ธันวาคมนี้เราเจอกันในสวรรค์เย้อ่ะ
กับงาน
ไง
Celebrate
with Santa
Santa
ซา ดีดมากดีดมากเอ๊ดูดิโหสวยมากนี่วู้ ฟินนะ
นุ้งนุ้งนุ้งอู้สวยมาก
เนี่ยโห เออนะเดี๋ยวเราเจอกันใครอยากจะมาลิ้มรสนะมิติสวรรค์เจอกันในวันงาน Celebrate with Santa Sauce นะลูกแล้วก็ไปจองบัตรกันด้วยจ้าใกล้เต็มแล้วนะจ้าเย้
แล้วเจอกันมา
เอ
enjoy ด้วยกันนะ
อ อย่าคิดเยอะนะคิดเยอะอดมานะลูกนะใครไม่ได้คิดเยอะได้เจอกันเย่บ๊ายบาย เย่จุ๊บ